สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เป็นคอซีรีส์จีนแล้วก็ดูซีรีส์จีนเป็นเพื่อนกันอยู่เป็นประจำนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะ มีความเคลื่อนไหวของซีรีส์จีน costume โบราณเรื่อง Wonderland of Love นะคะ เรื่องนี้ยังเอ๊ะชื่อภาษาไทยมีไหมเอ่ยเอ๊ะยังไม่มีนะสำหรับเรื่องนี้นะคะ คุณจิงเทียนคนสวยนะคะ กับคุณชิวไข่ก็จะควงคู่กันนะคะ มา on air เร็วๆนี้นะคะ ตามข่าวเรียกว่าข่าวแตงโมก่อนละกันข่าวลือนะคะ จะมาในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้แหละค่ะสำหรับคุณจิงเทียนนั้นนะคะ พวกเราก็เพิ่งจะได้ดูนะคะ ซีรีส์จีน costume โบราณที่แสดงคู่กับคุณเฟิงเซาเฟิงนะคะ ขอบอกเลยว่าเรื่องนี้ดีจริงๆค่ะ ถ้าท่านใดนะคะยังไม่มีเวลาที่จะได้ดูเนี่ยแนะนำเลยนะคะ ขุนนางหญิงยอดเสน่หาสนุกมากๆค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่อง Wonderlands of Love นะคะว่าเรื่องนี้นั้นนะคะ ตั้งแต่ที่ประกาศว่าจะสร้างนะคะ ก็ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นการมาพบกันนะคะของดาราสาวสวยอย่างคุณจิงเทียนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็คุณชิวข่ายนะคะ ผู้กำกับนะคะ ผู้ที่เป็นหัวหน้าทีม director เรื่องนี้ก็คือคุณเจิ้งเหวยหวนนะคะ ซึ่งก็เป็น director หรือว่าผู้กำกับที่มีความสามารถมากอีกคนหนึ่งในวงการบันเทิงจีนนะคะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะทั้งตัวของพระเอกแล้วก็นางเอกเนี่ยเป็นตัวเดินเรื่องทั้งคู่ค่ะ เพราะฉะนั้นบทก็จะประมาณแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ ไม่ได้มีแบบว่าอย่างบางเรื่องก็จะบอกมาเลยว่านิยายต้นฉบับนั้นนะคะ นางเอกเป็นตัวเดินเรื่อง แล้วก็บางเรื่องก็จะบอกมาเลยว่าพระเอกเป็นตัวเดินเรื่อง แต่สำหรับเรื่อง Wonderland of Love นี้นะคะ ก็จะเป็นทั้งตัวของพระเอกแล้วก็นางเอกค่ะ เป็นตัวที่เดินเรื่องหลักของเรื่องนะคะ ก็จะบอกเล่าเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมนะคะ เกี่ยวกับสงครามแล้วก็การสมรู้ร่วมคิดในการวางแผนกลยุทธ์ต่างๆ รวมทั้งการทวงความยุติธรรมให้กับไอ้ใต้ล่าแห่งนี้นะคะ ตัวละครนะคะหวงชินนั้นก็จะทำหน้าที่เฝ้าชายแดนค่ะ ก็ได้พบกับบุตรีคนเดียวของนายพลนะคะ ที่ปกปิดตัวตนของนางเอาไว้นะคะ ทีนี้ค่ะทั้งคือทั้งคู่เนี่ยจะมีอุดมการณ์เอ่อเรียกได้ว่าอุดมการณ์เดียวกันนะคะ เพราะว่ารักชาติแล้วก็มีความทะเยอทะยานกระตือรือร้น ที่จะเรียกได้ว่าอะไรดีจะทำการอ่ะ พวกเขามีอุดมการณ์อยู่ในใจ เพราะฉะนั้นเขาจะทำการบางอย่างที่มันก็มีประโยชน์กับไอ้แคว้นของเขานี่แหละนะคะ หลังจากนั้นค่ะ คนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน แล้วก็ได้มาอยู่ใกล้ชิดกัน ก็ย่อมที่จะต้องตกหลุมรักกันอยู่แล้วนะคะ แต่ในเรื่องของการตกหลุมรักกันนั้นก็คือตกหลุมรักกันก่อน แต่ก็จะต้องมีเหตุให้เหมือนกับว่าจะต้องมาฆ่ากันในที่หลัง เพราะว่าจะต้องมีการปะทะกัน แล้วก็ยืนกันอยู่คนละฝ่ายก่อนนะคะ การเผชิญหน้านะคะของพระเอกแล้วก็นางเอกเนี่ยเผชิญหน้ากันหลายครั้งค่ะ ถ้าตามนวนิยายต้นฉบับก็คือ ก็คือแบบฮึมฮึมฮึมกันนะคะ อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ ส่วนสำหรับนะคะในท้ายที่สุดจบดีไหมเรื่องนี้จบดี happy มากๆนะคะ เพราะว่า ความปรารถนาแล้วก็ความที่พวกเขามีอุดมการณ์เดียวกันน่ะในการที่จะแบบปกป้องแว่นแคว้นแห่งนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยความรักความเข้าใจมันก็กลับมานะคะ ในที่สุดแล้วก็คือจบดี happy มากๆนะคะสำหรับเรื่องนี้เน้นอีกทีค่ะ เพราะว่าในช่วงระหว่างเรื่องนะคะ มันจะมีหลายตอนที่บีบหัวใจเช่นเดียวกัน เพราะว่าพระเอกนางเอกนี่เขาจะต้องเหมือนกับจะต้องมาสู้กันอะเหมือนกับเป็นศัตรูกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้น่าจะเป็นผลงานชิ้นเอกนะคะ อีกชิ้นหนึ่งที่น่าจะคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะสำหรับคุณชุยข่ายนั้นนะคะในในปีนี้ก็มีเรื่องที่เป็นจีน costume โบราณนะคะ แล้วก็เป็นแนวแบบวิชายุทธแฟนตาซีเนี่ยได้ on air ไปแล้วเรื่องหนึ่งนะคะ อินซีเจ้าหิมะนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะด้วย production แล้วก็ด้วยความหล่อเหลาแล้วก็ความสวยงามของพระเอกแล้วก็นางเอกจริงๆแล้วน่าจะบูมใช่ไหมคะเรื่องนี้แต่ว่าก็ถือได้ว่าค่อนข้างเงียบเนาะค่อนข้างจะเงียบนิดนึงนะแล้วก็หวังว่านะคะในเรื่องนี้เนาะ Wonderland of Love นะคะก็จะเป็นอะไรที่ทำให้คุณชูข่ายนะคะได้แบบว่าได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะคะก็เป็นการคาดหวังนะคะเรามาดูดีกว่าว่าชาวเน็ตจีนนะคะเขาคิดเห็นอย่างไรนะคะกับเรื่องเรื่องนี้นะคะก็แน่นอนว่านะคะชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็ต้องเอ่อพุ่งเป้าไปที่ตัวของพระเอกนางเอกนะคะนั่นก็คือคุณชูข่ายแล้วก็คุณจิงเทียนค่ะซึ่งคุณชูข่ายนั้นนะคะก็เป็นพระเอกที่ได้รับการยอมรับว่ารูปลักษณ์นะคะหล่อเหลารูปร่างดีนะคะแล้วส่วนผลงานที่ยอดเยี่ยมนะคะเขาก็มีมาเรื่อยๆเพราะว่าละครที่คุณชูข่ายเล่นนะคะก็จะติดแบบว่าประมาณหนึ่งในห้าตลอดเวลานะคะก็ถือได้ว่าเป็นดาราที่ประสบความสำเร็จในช่วงที่ซีรีส์นั้น on air นะคะแล้วก็เป็นดาราที่มีมีคนแบบรอคอยชมผลงานของเขาเยอะนะคะเขานั้นแต่งตัวแบบจีน costume โบราณได้หล่อเหลามากๆแล้วก็เป็นผู้ชายที่หน้าหวานนะคะก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้อย่างลึกซึ้งเลยค่ะทีนี้นะคะชาวเน็ตจีนก็พูดถึงคุณจิงเทียนค่ะคุณจิงเทียนนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงแบบนางเอกที่วัยสามสิบห้าขึ้นมาแล้วนะคะแต่ว่ามีหน้าตาที่น่ารักสวยงามแล้วก็ผิวพรรณมีออร่าสมกับการเป็นนางเอกมากๆแล้วก็ทักษะการแสดงของคุณจิงเทียนนั้นนะคะดีมากๆเลยค่ะก็ได้รับคำชมเชยนะคะรูปลักษณ์นะคะในการแต่งตัวแบบจีนคอสตูมโบราณนั้นนะคะก็เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมนะคะแล้วก็มีการควบคุมจิตวิญญาณของเอ่อใช้คำว่าจิตวิญญาณของแฟชั่นนะคะก็คือจีน costume โบราณเนี่ยได้สวยงามจนน่าตกใจค่ะชาวจีนเขา <laughs> ชาวเน็ตจีนเขาใช้คำนี้นะคะก็คือเอ่อใส่แล้วสวยจนน่าตกใจนะคะทีนี้การได้มาพบกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ของทั้งคุณแอชูข่ายแล้วก็ทางด้านของคุณจิงเทียนนั้นนะคะเป็นเรื่องแรกที่ได้มาพบกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องรอดูนะคะว่าความมีเคมีความเข้ากันได้ ของทั้งคู่นะคะจะเป็นอย่างไรในช่วงที่ละครนั้นออกอากาศนะคะ นอกจากพระเอกนางเอกแล้วนะคะ นักแสดงสมทบท่านอื่นๆนะคะ เรียกได้ว่ารายชื่อนี่ดู ดูดีมากคือพวกเรารู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็เสื้อผ้าหรูหราแต่งตัวออกมาสวยมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณ ต้อยอี้นะคะ คุณหยวนหรัน คุณเจียงข่ายนะคะ คุณจูหงเจีย คุณเหอจงหัวคุณเกาฉูกวงก็มาด้วยอ่ะคุณเกาฉูกวงพวกเราก็คุ้นหน้าคุ้นตานะคะ คุณอีปอก็มานะคะ คุณเจิงลี่ค่ะ คุณแม่มาด้วยนะคะ เจิงลี่นะคะ แล้วก็คุณสื่อๆก็มาด้วยค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะที่หวานมีรูปมาฝากเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะ หวานว่าทุกท่านนะคะ เคยเห็นหน้าพวกเขาและเธอกันมาหมดแล้วนะคะ โดยเฉพาะนะคะ คุณเหอจงหัว คุณอีปอแล้วก็คุณเจิงลี่นี่ล้วนแต่เป็นเขาเรียกว่าอะไรดีอะล้วนแต่เป็นอดีตนะคะ เทพเจ้าเอ่อเทพบุตร แล้วก็เทพธิดาของวงการบันเทิงจีนมาก่อนนะคะ ในรุ่นของพวกเขานะคะ แต่ว่าตอนนี้ด้วยอายุก็เลื่อนขึ้นมาเป็นเอ่อบทที่มันโตมากยิ่งขึ้นนะคะ แหม ก็ไม่ต้องใช้คำที่สุภาพนิดหนึ่งนะคะ จะมาใช้คำว่าชราหรือเอ่อคำว่าอายุเยอะอะไรอย่างงี้ก็ไม่ดีใช่ไหมคะ เอาเป็นว่าต้องเล่นในบทนะคะ ที่มีประสบการณ์มากขึ้นไปเป็นตัวละครที่ที่แบบว่าอยู่ในระดับหัวหน้านะคะ อยู่ในระดับของอยู่ในระดับของเอ่อผู้ที่มีตำแหน่งอยู่ในวังสูงๆอะไรแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าพวกเขานั้นนะคะ รูปลักษณ์ก็ยังสวยงามทักษะการแสดงก็แข็งแกร่งนะคะ เอากัน <laughs> เรียกได้ว่านะคะ ถ้ารุ่นน้องแสดงได้ไม่ทัดเทียมนี่ถือว่ารุ่นนี้ขึ้นมาเด่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องรอดูกันค่ะสำหรับนะคะ ดารานักแสดงรุ่นเยาว์กันบ้างค่ะ เขาบอกว่าที่มีหน้าตาดีมากมายเลยนะคะ จะมาร่วมทีมด้วย ไม่ว่าจะเป็นนะคะ น้องเหอเฟิงเทียนนะคะ น้องหลิวตงฉิน คุณเจ้าเจียหมิ่น แล้วก็คุณหลิวอี้หนิงนะคะ รวมทั้งคุณเก่าฮันด้วยค่ะ โอ้โห แต่ละคนที่เอ่ยชื่อมานะคะ รูปลักษณ์หล่อโดดเด่นเป็นอย่างมากนะคะ ทักษะการแสดงเดี๋ยวตามมาค่ะ ก็บางท่านอย่างคุณหลิวอี้หนิงนี่ก็ทักษะการแสดงก็ดีมากๆอยู่แล้วนะคะ พวกเราคุ้นหน้าคุ้นตาพวกเขาเป็นอย่างดีนะคะ ก็ พูดถึงคุณหลิวอี้หนิงนิดหนึ่งดีกว่านะคะ ก็เป็นดาราที่แอดวานก็ชื่นชอบมากๆเลยนะคะ เขามี character ส่วนตัวในการ แสดงนะคะ แล้วก็ บวกนะคะ บวกบวกบวกกับเวลาที่เขา entertain อ่ะ เขาเป็นคนที่สร้างความสุขให้ผู้คนมากเลยนะคะ หวานชอบดู <laughs> คุณหลิวอี้หนิงเขาไลฟ์นะคะ สนุกดีค่ะ เขาเป็นคนตลกนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าวันไหนเพื่อนๆอยากผ่อนคลายนะคะ ลองเข้าไปดูแบบคลิป เก่าๆนะคะที่ที่คุณหลิวอี้หนิงเขาไลฟ์เอาไว้อะค่ะโอ้ยจี้มากๆเลยนะคะแล้วก็ร้องเพลงเก่งร้องเพลงเพราะมากๆเลยค่ะทักษะการแสดงของเขานั้นนะคะได้รับการยอมรับอย่างสูงแล้วก็หวานว่ามีหลายๆท่านเลยนะคะที่ก็ลุ้นให้คุณหลิวอี้หนิงนั้นแบบบูมขึ้นมานะคะระเบิดระเบ้อขึ้นมาเลยอะไรประมาณนี้นะคะจริงๆจริงๆแล้วก็อยากจะให้แบบละครแบบจีน costume โบราณของเขานะคะที่แบบเป็นพระเอกเต็มตัวเนี่ยได้ on air นะคะ on air เลย on air มีแบบทุกๆเรื่องที่เขาถ่ายทำมาเนาะเราก็ต้องรอไปก่อนแล้วกันนะคะเขามีทุกอย่างแล้วสำหรับคุณหลิวอี้หนิงเนาะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็อีกเนาะเราก็ Wonderland of Love นะคะยังยังไม่ใช่ตั๋วพิเศษของคุณหลิวอี้หนิงของพวกเรานะคะเรื่องนี้คุณฉูข่ายเป็นพระเอกนะคะเอาละค่ะไม่เป็นไรค่ะยังไงยังไงก็รวมกันอยู่ในเรื่องนี้นะคะ Wonderland of Love แล้วก็กำลังจะ on air ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะพวกเราก็รอชมกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ